มาตัด ต้นพีชนะครับ ซึ่งเป็นต้นที่ เกิดจากการเพาะเม็ดนะครับ ก็ทำให้ มันไม่ ได้ ผลผลิตนะครับ คือมีดอกนะครับ แต่ว่าไม่ค่อยติดไม่ค่อยติดลูกแล้วถึงติดก็ลูกไม่โต อันนี้เป็นถือว่าเป็นพันธุ์ที่มันกลายไปในทางด้อยนะครับ เราก็เลยเราก็เลยต้องตัดนะครับ ตัดให้เหลือต้นตออย่างนี้นะ เพื่อที่เราจะได้ให้เขาแตก กิ่งขึ้นมานะครับ แตกกิ่งขึ้นมาใหม่ แล้วเราก็จะคัดไว้นะครับ คัดกิ่งไปอย่างนี้นะ เราจะเอากิ่งเด่นๆอย่างนี้ไว้นะฮะ แล้วก็พอเขาออกสีน้ำตาลปุ๊บเราก็จะทำการเสียบยอด นำยอดมาเปลี่ยนใหม่นะครับ ก็จะได้เป็นพีชพันธุ์ดีอย่างนี้นะครับ อันนี้คือยอดพันธุ์ดีนะครับ ยอดพีชเจ็ดพีช สีทองนะครับ พีชสีทองหรือพีชอัมพันธ์นะฮะนี่อันนี้ก็คือได้แล้วนะครับเนี่ย อันนี้เป็นรอยต่อนะครับ อันนี้เป็นกิ่งต้นตอที่เป็นเพาะเม็ดนะครับ ซึ่งเราก็ได้ ทำการเปลี่ยนยอดนะครับ ก็ทำให้เขาได้ กิ่งใหม่ขึ้นมาเป็นพีชพันธุ์ดีนะครับ อันนี้ก็เป็นการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสครับสำหรับการปลูกนะครับ